สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็มาดูกันนะครับวันนี้ วันนี้หน้าปกนะครับ ให้ ห้าเจ็ดแปดสี่นะครับดึงเด่นห้าเจ็ดนะครับ ให้เน้นสองตัวนี้นะครับ พอหลุดน้อยมากนะครับเล่มนี้แม่นมากนะครับ อันดับหนึ่งนะครับแอดขึ้นให้ก่อนเลยนะครับ ก็ดึงเด่นมาห้าเจ็ดนะครับห้าก็มีห้าหนึ่งห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดนะครับ ห้าแปดห้าเก้านะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเจ็ดสี่นะครับ รองนะครับแปดนะครับแปดหนึ่งแปดสามแปดเก้านะครับ มาดูหน้าปกรองกันนะครับ ก็มัน เน้นตัวนี้นะครับเหลือสามตัวสี่ห้าเจ็ดนะครับ ห้องวันที่แล้วให้ หนึ่งสองสี่นะครับงวดที่แล้วมาหนึ่งกับสองนะครับ ตรงสามตัวนี้นะครับ สี่ห้าเจ็ดนะครับให้เน้นบนนะครับก็จะมาชนกับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ให้สี่ห้าเจ็ดนะครับ เรามาดู ล่างนะครับสามตัว สี่ห้าเจ็ดนะครับ ก็จะเล่นได้บนล่างนะครับสี่ห้าเจ็ด สี่ก็มีสี่ศูนย์สี่ห้าสี่แปดสี่เก้านะครับ เจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ ห้าก็มีห้าเก้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าหกนะครับ ดึงเด่นมาสามเจ็ดเก้านะครับ ข้างล่างนะครับ แต่หลุดบ่อยนะครับไม่แนะนำให้ ให้เอาเป็นหลักนะครับ ก็ มาดูจ่าเที่ยงนะครับ งวดที่แล้วรู้สึกจะเข้านะครับ เข้าตัวเด่นนะครับห้ากับแปดนะครับ วันนี้ ดึงเด่นมาห้าหนึ่งห้าสามห้าหกห้าเจ็ดนะครับ แปดสองแปดเก้าแปดหนึ่งแปดห้านะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับก็มี เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสองนะครับ แปดก็มีแปดเก้าแปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ดนะครับ ถ้าชนแปดครับแต่ให้เน้นห้าแปดเจ็ดไปเลยนะครับ เพราะว่า บางชนบางทีก็ไม่มานะครับ ก็คนคอนนะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ เข้าไปที่สามนะครับ งวดนี้ให้เด่นสี่กับแปดนะครับข้างบนข้างล่างสี่เจ็ดแปดนะครับ ก็รู้สึกจะชนกับ นี้สี่กับ ชนแปดกับเจ็ดนะครับ ชนแปดกับเจ็ดนะครับ นี่ครับ บนให้ สี่แปดนะครับล่างสี่เจ็ดแปดนะครับ ก็สี่สี่ก็มีสี่เจ็ดสี่สามสี่ห้านะครับแปดสอง แปดสี่แปดหนึ่งนะครับ ข้างบนนะครับ สองตัวก็จะมีสี่สามสี่ห้าสี่หกนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะครับ แปดห้าแปดเจ็ดแปดสองนะครับ เรามาดูหน้านี้นะครับ ออนุวัฒน์นะครับเด่นบนนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ ก็เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกนะครับไม่ต้องตกใจงวดนี้ให้หกเจ็ดเก้านะครับ ข้อหกเจ็ดเก้า ลูกข้าวเหนียวนะครับดึงเด่นมาเจ็ดกับเก้านะครับดึงเด่นมาเจ็ดกับเก้า รัตนาขายโชคนะครับให้สี่กับเจ็ดนะครับก็ชนกันที่เจ็ดนะครับ สำหรับอาจารย์พจน์นะครับ ก็ดึงเด่นมาหกกับเจ็ดนะครับ ของอาจารย์จริงใจนะครับดึงเด่นมาสามกับห้านะครับ สามกับห้า แล้วก็อาจารย์ จักรศิลป์นะครับดึงเด่นมาศูนย์กับเจ็ดนะครับก็ชนกันเจ็ดสามอาจารย์แล้วนะครับ อาจารย์สมหวังนะครับในศูนย์สามสี่นะครับ อนัญญานะครับ ให้ห้ากับหกนะครับ เด่นบนนะครับ ล่างให้หนึ่งกับสามนะครับอนัญญานะครับ เนี่ยครับ ของอาจารย์เพ็ญศรีนะครับสามสี่ห้านะครับ แชมป์ปากหลักหน่วยใต้นะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ เพิ่งเห็นหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งน่าจะอยู่ล่างนะครับ หกหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ เรามาดู ของจานวันนี้นะครับ ถึง สี่ตัวมีสอง สี่ เจ็ด เก้านะครับสี่ตัวเนี่ย ใช้ได้นะแม่นใช้ได้นะครับ แต่ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ สาม สี่ เก้านะครับ สาม สี่ เก้านะครับ ไม่บนก็ล่างนะครับยังไม่หลุดนะครับเดินดีงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ใครไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับงวดที่แล้วเข้า เอสแนะนำไปหาตัวตัวประกบนะครับตัวประกบ เดินดีมากนะครับเดินดีมาก สาม สี่ เก้านะครับบนล่างนะครับ เรามาดูแม่นตาเห็นนะครับ ห้า หก เจ็ดนะครับดึงเด่นมาหกกับเจ็ดนะครับแม่นตาเห็น ทีเด็ดยี่ปัวนะครับสี่ เจ็ด เก้านะครับ สี่ เจ็ด เก้า สอเพลินวิเคราะห์สดเหนือใต้นะครับหก เจ็ด เก้านะครับก็เจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดมาหลายจานอยู่นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับงวดนี้เจ็ดจะมาหรือเปล่า แคปไปแคปไปได้เลยนะครับ หน้านี้ ติดตามได้ดีครับเพราะชุดนี้แม่นนะครับ กับอันนี้แม่นบนนะครับ มาแล้วทีเด็ดของเราอยู่หน้านี้นะครับ ใครที่ติดตามแอดก็หนังสือเล่มนี้ก็คงจะรู้นะครับ ทีเด็ดจานวันนี้นะครับ หก เจ็ด เก้านะครับ หก เจ็ด เก้า เน้นไปที่เก้านะครับก็เข้ามาแล้วสองงวดนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้าดีอยู่นะครับ ก็งวดนี้ให้ดึงเด่นเก้านะครับฟันไปเก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า เก้านะครับ สี่หางนะครับแอดฟันให้เก้า หก เก้า เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า เก้านะครับ ก็งวดที่แล้วหลุดไปนะครับแต่งวดสี่สี่นะเข้านะครับ เข้า เอาเป็นไปไรนะครับผิดถูก เป็นเรื่องของกองสลากนะครับผลสลากออกที่กองสลากนะครับ ก็มาจ่าเอกนะครับงวดนี้ให้สี่กับห้านะครับสี่กับห้า ก็แม่นระดับหนึ่งนะครับจ่าเอกนะครับสูตรนี้ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่สี่กับเก้านะครับ สี่กับเก้า เอามาเลขระวังนะครับเลขระวังก็แม่นอยู่นะครับวันนี้ให้สี่กับหกนะครับ สี่อะไรสี่ หกอะไรนะครับ ก็มาที่นี่ครับล่างนะครับ ราชดำรินะครับเน้นล่างนะครับกันบนนะครับ แต่เน้นให้ล่างนะครับ สี่เจ็ดเก้านะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ใครไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับบนล่างนะครับ ตอนนี้ครับ ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดเก้านะครับเน้นหกกับเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วเน้นสองกับสามนะครับ นี่ครับใครไปดูคลิปแอดก็จะรู้นะครับ จับชนกันนะครับ นี่เน้นหกกับเจ็ดนะครับ นี่จะมาหกเจ็ดนะครับ นี่จะมาเจ็ดเก้านะครับ ไม่แน่ใจ เพราะว่าให้เน้นไว้ที่หกกับเจ็ดนะครับพอชนกันนะครับ แอดเคยจับชนแล้วมันชอบเข้านะครับ แต่ก็มีหลุดบ้างนะครับแต่ว่าก็หกกับเจ็ดนะครับกันไว้เด่นเก้านะครับ นี้ล่างนะครับสี่เจ็ดเก้า เรามาทีเด็ดของเรานะครับ วันที่แล้วหลุดไปนะครับ ออกตัวกลางนะครับ เจ็ดกับเก้ามาออกแปดนะครับ วันนี้ให้สี่กับ สี่กับเจ็ดนะครับ สี่สี่สี่ สี่สามสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้านะครับ แล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ จับให้แค่นี้พอนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับวันนี้ อันนี้ก็แม่นอยู่นะครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับเข้าไปที่แปดนะครับ วันนี้หกเจ็ดเก้านะครับ ดูแล้วเลขหลักน่าจะเป็นหกกับเจ็ดนะครับรองเก้านะครับ หกกับเจ็ด รองเก้านะครับงวดนี้ ก่อนจะจบคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ ก็มาดูคำเตือนซะหน่อยนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอช channel เลขเด็ดหวยแม่นๆนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้